ทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะคลิปนี้คลิปที่ทำขึ้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะแนวทางที่ให้นะคะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบโปรดใช้วิจารณญาณรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ อ่ะรอบเมื่อวานนะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะคะตามใบ มา ได้อยู่นะไปรอบต่อไปกันเลยนะครับ ศูนย์เก้าค่ะ ไปตามใบนะคะ ไปหนึ่งสองศูนย์ค่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองห้าสองแปดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า ประมาณนี้นะทุกคนชอบก็ตามค่ะ ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ นี่ เช้าบ่ายนะจ๊ะ เช้าบ่ายนะจ๊ะ ปกตินะคะ มาช้าแต่มานะคะ อยากได้ไวอยู่ในกลุ่มทุกคน หนูว่างหนูก็ลงคลิปนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ